พ่อขอตังค์หน่อยจะไปเที่ยวบ้านเพื่อน
อ่าไปยี่สิบพอเดินไปนะ เออ ไปเที่ยวแต่บ้านเพื่อนเหรอตองไม่ไหวเลย
อ๋อขอไปเที่ยวบ้านเพื่อนได้ไหม
ฮะ
ไปเที่ยวบ้านเพื่อน
มีตังค์ยัง เอาไปสองร้อย พอไปส่งไป
อืมค่ะ
อะ
รองเท้าพ่อ
เอา
ไรพ่อให้พี่ตองเก็บ
รองเท้าให้น้องหน่อยไป
พ่อพี่ตองหยิบให้
หยิบไปแล้วไงตองหยิบไปแล้วไง
ได้ยังพี่ตอง โอเคทุกคนเราไปซื้อขนมแล้ว